<laughs> อันบอกก่อนนะ อันนี้รอบสองแล้วเนี่ย รอบสองนอนเล่น โอเค คุกกี้ครับ ไม่เป็นตัวที่เราไม่ควรมองข้ามนะ ไอตัวเนี้ย คุกกี้อัศวิน คือคุกกี้อัศวินเวลแปดกับ อ่าอะไรนะ ลูกไฟเวลแปด สมบัติเป็นสามอันนี้ เนาะ แล้วก็ทุกอย่างครบนะครับ booster คือลดพลังช้า กูหมดไปแม่งจะแสนอยู่แล้วแม่งเพิ่งได้อันแรกเนี่ย กูแม่งไม่สนใจแล้วละกูจะถ่ายแล้วเนี่ยมาเอ้ยลืมบอกไป ไม้สองเป็น เอ่อคุกกี้พ่อมดนะฮะเออลุงอยู่ไหนลุง โอเคลุง โอเคป่ะคือมันจะบอกว่าไอ้คุกกี้ตัวเนี้ยมันมีเอฟเฟกต์พิเศษอยู่หนึ่งอย่าง คือเมื่อเราอยู่ในความเร็วแสงเนี่ยมันจะพุ่งเร็วมาก you know เตะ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 ตายอ๋อเปิดบูธคือบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมเอามามาเอาเกียน คือแม่งไม่ได้เอาจริงๆเหมือนคลิปที่แล้วแหละมาเกียนสัสๆเลย ไปอืมมาอันนี้อัศวินหนึ่งแรงม้าเป็นไงล่ะมึง อัศวินหนึ่งแรงม้า
อืม
เคยสงสัยมันกูไหมทำไมแม่ทำไมแม่มดถึงแม่งผลิตคุกกี้มาหลายรสจังเลยว่ามึงเบื่อหรือไงวะไอ้สัสอืมอืมอืมคือมาเอาเกียนจริงๆอ่ะคือไอ้ไม่ดิอ่ะลองเล่นไปก็จะถามเนาะคือมึงเป็นคุกกี้ที่วิ่งได้สุดยอดมากคือแบบวิ่งตั้งแต่ในเตาอบออกมาข้างนอกจนจนลงถ้ำใครเอาเยลลี่หมีมาวางไว้ให้มึงหรืออะไรยังไงกังไกตะไบ
เอาไงมึงขึ้นไปบนฟ้าแล้วมึงลงมาอีกทำไม
เออว่าเออว่าเยลลี่หมีหมีชมพูเฟอร์ชิต้าขี้ใช่ไหมเหลืองๆนี่คือขี้มันใช่ไหมสีแดงเมื่อกี้เป็นแมวใช่ไหมแล้วเฟอร์ชิต้าหลังเป็นขี้ใช่ไหมอ้าวขึ้นไปแล้วโอ้มึงขึ้นไปถึงอวกาศอะสตาร์โตเฟียเลยนะเว้ยดวงจันทร์แม่งลอยไปแล้วไอ้สัตว์อ่ะมีอีกลูกหนึ่งเว้ยเออมีอีกลูกหนึ่ง
แล้วก็มีอีกลูก
มีอีกลูกหนึ่งเฮ้ยมีอีกลูกหนึ่งไปไอ้นกกระเรียนนี่แม่งมันอยู่ไหนวะยังไม่เห็นขาพอดีอ้าวไปเก็บจุใจอ้าวเต็มหลอดเหมือนเดิมไปเกนจิหนึ่งแรงม้าไปโชว์พลังของเจ้าซะไงล่ะครับอัศวินหนึ่งแรงม้าดูท่าสไลด์ซูเปอร์แมนสักก่อนไป ไอ้ยอ ไอ้เชี่ยยอ ไอ้เชี่ยชนเลย กูบอกเลยคลิปนี้กูได้คะแนนต่ำกว่าแม่งต่ำกว่าคะแนนเก่ากูนะกูจะโกรธมึงมากเลย ไอ้เหี้ยชนแบบโง่ๆเลยอะ กูจะปิด Wi-Fi แล้วกูจะเล่นไงวะ คุกกี้เชลเลเดอร์ขอเติมพลังหน่อย เออเว้ยไอ้เหี้ยคุกกี้พวกนี้แม่งอู้งานชิบหายอุตส่าห์เสียเงินอัพบวกแปดถึงบวกแปดทุกตัวนะเว้ย จะปิดไปแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยชนอีกแล้ว <laughs> กูว่าไปเป็นของฝันแน่เลยว่ะใช่ต้องตายที่นี่แต่ขอขอบคุณเขาบอกกันแล้วว่าฉันนั้นคิดถึงเธอมาก มึงไปอีกแล้วเหรอ สำหรับคุกกี้ลูกไฟนะครับบอกก่อนเลยว่าเหมาะกับคุกกี้จิ้งจอกเท่านั้นนะฮะ คือถ้าเกิดมาทำเงี้ยมึงผิดจุดประสงค์นิดนึง โอ้ยเลือดที่ถึงครึ่งละ ตรงนี้แม่งเป็นจุดที่ตกบ่อยที่สุดแล้วมั้งเนี่ย แล้วก็โดนโอ้ยเหี้ยกระตุก
เครื่องรีเลย์
ไอ้เหี้ยมึงกระตุกควายอะไรตอนกูเล่นเกมดิวะเกมอื่นไม่ไม่กระตุกไอ้สัส ไอโฟนมึงอย่าไปซื้อมาใช้นะไอ้เหี้ยไอ้ชิบหายแล้วแม่ง
โดดไปกันจิโดดไป
โดดพ่องเดี๋ยวไม่ตกหลุมแล้วไอ้สัส
ยาวไปกันจิยาวไป
นั่นคำนี้ไปโอ้มหนึ่งแรงม้าไป
โอ้ กันจิฉันบินได้
ควา ย มึงอย่ามาพูดตอนนี้สไลด์ย่อ
ฉันสไลด์ฉันบิน
มึงอยากให้หัวเราะดีสัตว์นอนท่านี้เล่นแล้วมันลำบากเว้ยไป ไปยาวยาวยาวหัวใจหัวใจก็ไอ้คุกกี้นั่งโง่มึงเอามามึงเติมอะไรกูหน่อย
อะไรอะสโลว์อีกแล้ว
ไอ้คุกกี้ไอ้คุกกี้ไอ้คุกกี้ควายแล้วกูนึกชื่อไม่ออก คุกกี้นะดิวไอ้เชี่ยมึงอย่าเพิ่ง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 โอ๊ยไอ้สัตว์ไอ้
<laughs>
ไอ้คุกกี้ชิลเลเดอร์มึงอู้งานมึงขายได้ไหมไอ้สัตว์คุกกี้มึงไม่ขายได้ไหมกูไม่อยากได้ตั้งหลายตัวนะเว้ย ไอ้เพชรมึงอ่ะโง่ๆมึงขายบ้างได้ไหมไอ้เหี้ยไม่จำเป็นสักตัวไอ้สัตว์ คือตั้งแต่มึงให้เพชรกูมาแล้วให้กูไปสุ่มเพชรระดับ เอส อ่ะกูไม่ได้ใช้ตัวโง่ๆนั่นอะไรเลยนะเว้ย นอกจากมีอีเวนต์เนี่ยมึงเข้าใจป่ะไอ้คุกกี้กล้าหาญไม่ก็โง่สัตว์ทำอย่างอื่นไม่ได้เลยไงวะไอ้เหี้ย
มึงเป็นตัวเอกแท้
มึง <laughs> มึงเอาแต่กล้าหาญกล้าหาญมึงกายกว่า Angry Bird อีก Angry Bird แดงมันจะทำอย่างอื่นได้มีประโยชน์กับมึงอีกมึงรู้ไหมไอ้สัตว์เอ้ย กูบ่นควายอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชนอีกแล้วไอ้สัตว์ไอ้แม่งบ่นมากไป เออมึงทำงานบ้างอีดอกเอ้ยไม่ใช่พูดผิด ไป โอ้ยอะไรวะไอสัตว์มองไม่ทัน ฉันยังไม่ตายฉันยังคงหายใจอันนี้ได้ขนาดนั้นกว่าครั้งแรกมั้งเนี่ย ฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตาย เฮ้ยกูว่าครั้งนี้ได้เยอะกว่าครั้งแรกว่ะถ้าเกิดกูไม่ชนนะ
อืม
ไม่ชนเหมือนครั้งแรกเลยนะ เดี๋ยวครั้งแรกกูชนบ่
ต้องโทษเพื่อนมึง
ไอ้เหี้ยยอ
<laughs> ปั๊บ
ไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งปัก เมื่อกี้ได้เยอะกว่านี้เนาะ
เจอละ
เอาเหี้ยอะไรมากกูมาเอาเกียน อ้าวได้เลย โอ้สกอร์กูตกเลยนี่ครับคะแนนสูงสุดผม สิบเก้าล้านเนาะ จริงๆอันดับหนึ่งไม่ใช่ตอนนี้เท่าไหร่วะ ก็เยอะอยู่นะ
ยี่สิบ ขึ้นยี่สิบกว่าแล้ว
เฮ้ยเกินเล่ายี่สิบล้านอะ
เกินแล้วเหรอ
เกินแล้วสัตว์
มึงแข่งอะไรขนาดนั้นมึงอัพยาเหรอ มึงเล่นไม้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าใครได้มากกว่าสามสิบล้านกูจะตำรวจจับไม่งเล่นไม้
ไอ้ใช่เว้ยเขาไม่ก็มึงต้องเข้าใจดิอะ พอแล้วพอแล้วแม่งเดี๋ยวไปพูดไปยิ่งสาสาระไม่ได้เอาแม่งค้างเลยสัตว์ นะครับผมว่าคุกกี้รันน่าจะ เอ่อ รีบพัฒนานะแจกเพชรให้มากกว่าเดิมนะฮะจะได้ไม่เกิดเหตุปัญหาจะไม่ได้เกิดเหตุการณ์ เด็กแม่งแอบซื้อเพชรอีก <laughs> คือมึงแจกเลยไงจะเด็กไม่ต้องซื้อเพชรไงเข้าใจปะ
อืม
คือแจกให้เยอะกว่าเดิมหน่อยอย่างเงี้ยแต่พวกนี้ก็แจกเยอะมากนะแต่ว่าแจกไม่พอไม่พอยาไส้อะ เอาจริงๆสมสมบัติคุณเนี่ย สมบัติคุณอันเนี้ยน่าลองมากบอกไว้ก่อน เออ ไม่มีอะไรแล้วครับวันนี้ก็เอามาเกรียนเล่นๆบ่นไปเยอะเหมือนกันแล้วคุกกี้รันโอเคครับขอบคุณรับชมครับ